เจริญสติแล้วรู้สึกไม่มีอะไรให้ดู ควรทำอย่างไรต่อ เมื่อเริ่มเจริญสติตามที่พระพุทธเจ้าสอน เช่น เห็นว่าโทสะมีในจิตที่ลมหายใจใด โทสะหายไปจากจิตที่ลมหายใจไหน โดยมาก พอโทสะคลายและหายไป สติจะสะดุดกึก เลิกรู้ เลิกดู แล้วเกิดความรู้สึกขึ้นมาใหม่ คือสงสัยว่าจะทำอย่างไรต่อ พอหยุดแล้วไม่มีอะไรให้ดู แปลว่าทำมาผิดหรือไม่ จริงๆแล้วถึงตรงนี้ ถ้าผ่านได้ก็กลายเป็นสัมมาทิฏฐิ ปฏิบัติถูกปฏิบัติตรงต่อได้ง่ายๆเลย ตรงที่หยุด ตรงที่อึ้ง ตรงที่มีความรู้สึกในตัวตนว่า เราเป็นผู้เห็นความโกรธหายไป เราเป็นผู้ลังเลสงสัยว่าทำไงต่อ นั่นแหละ จิตอีกดวงหนึ่ง ที่อยู่ระหว่างลมหายใจเข้าออกอีกระลอกหนึ่ง และกำลังตั้งอยู่ในอีกอิริยาบถหนึ่ง เมื่อเกิดการสังเกตเช่นนั้น ก็จะมีการรู้ขึ้นมาใหม่ เช่น ขณะนั้นนั่งหลังตรงหรือหลังงอ ความอึ้งงงสงสัยจะหายไปหรือยังคงอยู่ หากหายสงสัย ก็จะรู้สึกถึงอาการว่างจากคิดขึ้นมา ซึ่งก็ดูต่ออีกว่าว่างจากคิดได้กี่ลม สรุปคือดูเรื่อยๆว่าต่อมาเกิดอะไรขึ้น ดู รู้ เห็น จนกว่าจะเกิดการแบ่งภาคออกมารู้ ถอยมาตั้งอยู่ของมันเองเบื้องหลัง โดยไม่ต้องรู้สึกว่ามีเราเป็นผู้ตั้งใจดู ซึ่งในที่สุดจะสักแต่เห็นว่า จิตคิด จิตเงียบ แสดงตัวอยู่ข้างหน้า สลับมาสลับไป ไม่ใช่เรา โดยมีสติผู้รู้เฝ้าดูอยู่ข้างหลัง แม้ผู้รู้ผู้ดูอยู่เฉยๆ แท้จริงก็คือจิตอีกดวง ที่เกิดขึ้นระหว่างลมหายใจหนึ่ง อิริยาบถหนึ่ง เดี๋ยวก็เสื่อมลงได้ไม่ต่างจากจิตอื่น เห็นเช่นนั้นก็จะค่อยๆรู้เอง แน่ใจได้เองว่า นี่แหละ วิธีที่จิตจะค่อยๆถอยออกมาจากการยึดมั่นสำคัญผิดว่าจิตเป็นเรา